สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจเจมอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ จี้ไพลินสยามเผาเก่า ประดับด้วยไพลินสยามแท้ตัวเรือนทองคำ 80% น้ำหนักรวม 8.69 กรัม ความยาว 4.8 เซนติเมตรหน้ากว้าง 3.5 เซนติเมตรราคา 29,900 บาทครับ ชิ้นนี้เป็นจี้งานเก่าครับประดับด้วยไพลินสยามเป็นพลอยเผาเก่าทุกเม็ดครับ ชิ้นนี้ผ่านการเซอร์แลบปากเปล่ามาแล้วนะครับว่าเป็นพลอยเผาเก่าครับ ไพลินเฉดสีสม่ำเสมอสวยงามดีหมดทุกเม็ดครับเฉดสีไล่เลี่ยกันหมดเป็นพลอยที่มาจากแหล่งที่เดียวกันบ่อเดียวกันหมดครับ ชิ้นงานเป็นงานเก่าครับตัวเรือนมีทั้งหมด3ชั้นครับ ตรงกลางนะครับจะหมุนได้เล็กน้อยเป็นการออกแบบของเขานะครับ ไม่ใช่งานหลวมหรือว่าเสียหายนะครับขยับได้อยู่แล้วครับด้านหลังมีหมุดตอกไว้ตรงกลางนะครับ ส่วนมากงานเก่าๆจะเป็นแบบนี้หมดครับ ตัวเรือนทองคำถือว่าคุณภาพดีครับ เช็คเปอร์เซ็นต์ได้ที่ 81 กว่าๆนะครับแต่ขอตีว่า 80% ครับ ตัวห่วงไม่เบี้ยวพร้อมใช้งานครับ ชิ้นงานนี้ผ่านการทำใหม่หมดแล้วครับชุบล้างทำใหม่เรียบร้อยสวยงามเหมือนใหม่แน่นอนครับให้เทียบขนาดชิ้นงานกับเหรียญ10ความยาว 4.8 เซนติเมตรหน้ากว้าง 3.5 เซนติเมตรไม่เล็กเกินไปเป็นไซส์ที่กำลังพอดีครับ อยู่วัดขนาดให้ชมโดยคร่าวๆนะครับ ชิ้นนี้ออกใบเซอร์เพิ่มเติมได้ครับแต่อย่างที่เรียนไปว่าชิ้นนี้ผ่านการเซอร์แลบปากเปล่ามาแล้วว่าเป็นไพลินสยามเผาเก่าแน่นอนครับออกใบเซอร์ก็จะได้ผลตามที่แจ้งนะครับ ค่าออกใบเซอร์ใบเล็ก500 บาทใบเซอร์ใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มครับ เป็นชิ้นงานเก่าที่สวยมากครับพร้อมใช้งานพลอยสวยทุกเม็ดเป็นประกายเล่นไฟดีหมดครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้และงานตัวเรือนทองคำครับใช้งานเบื่อแล้วขายคืนได้เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับเพชรและพลอยอยู่ครบสินค้าไม่บิดเบี้ยวมากเกินไปยินดีรับคืนได้หมดครับ ใส่บ่อยๆเลอะคราบแป้งคราบเครื่องสำอางคราบโลชั่นไม่มีปัญหาครับ รับคืนได้ครับ สามารถมัดจำติดจองนานได้ครับ ขอมัดจำเพียงแค่ 6-7,000 บาท จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับไปที่เจเจมอเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งถึงมือแน่นอน 100%ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ ขอบพระคุณครับ